ตอนที่เจ็ด ความใกล้ชิดที่ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังติด ติด ติดเป็นจังหวะเดียวในห้องพักฟื้นพิเศษที่ถูกจัดสรรอย่างหรูหราผิดวิสัยของโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้แสงไฟสลัวสลัวที่ถูกหรี่ลงสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบ แต่ความเงียบสงบนั้นไม่ได้ช่วยบรรเทาความวุ่นวายในหัวใจของอุศริสาได้เลย สองสัปดาห์ของการพักฟื้นได้เปลี่ยนโลกทั้งใบของอุศริสาไปอย่างสิ้นเชิงเธอถูกบังคับให้อยู่ในสภาพที่อ่อนแอ และเปราะบางที่สุดในชีวิต และคนที่อยู่เคียงข้างเธอตลอดเวลากลับเป็นคนที่เธอเคยไล่บี้ และรังแกอย่างเลือดเย็นที่สุด ฟามัชชินี ส่วนที่หนึ่ง การพลิกผันของอำนาจ The Influence ฟามัชชินีกำลังช่วยอุศริสาทำกายภาพบำบัดแขนข้างที่ฟกช้ำเธอเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และมั่นคงคำพูดที่ใช้ก็สั้น และกระชับแต่ทุกสัมผัสกลับเต็มไปด้วยความระมัดระวังอุศริสาทำหน้าบูดบึ้งตลอดเวลา เธอคิดว่าฉันเป็นเด็กเหรอไง แค่ขยับแขนเองฉันทำเองได้ อุศริสาพยายามสะบัดแขนออกแต่ฟามัชชินีก็จับไว้แน่น ฉันรู้ว่าเธอทำได้ ฟามัชชินีตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยแต่แฝงความเด็ดขาดที่อุศริสาไม่เคยได้ยินจากใครมาก่อน แต่ถ้าเธอไม่ทำตามที่หมอสั่งแผลก็จะหายช้า และถ้าแผลหายช้าเธอก็จะไม่ได้ไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยตามที่ครอบครัวเธอคาดหวัง อุศริสากัดริมฝีปากแน่นหัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดแต่เป็นเพราะประโยคที่ฟามัชชินีพูดยายเด็กนี่อ่านฉันออก อ่านออกทุกอย่าง อุศริสาสะท้อนมองใบหน้าของฟามัชชินีในระยะประชิดใบหน้าที่มีรอยฟกช้ำจางๆที่มุมปาก และรอยถลอกบนแขนทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าฟามัชชินีคือผู้เสียสละที่แท้จริง แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือดวงตาของฟามัชชินีไม่ได้มองเธอด้วยความสมเพชหรือความกลัวอีกต่อไปแล้วแต่เป็นความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ฉันบอกว่าฉันทำเองได้ อุศริสาพูดเสียงเบาลง แต่ก็ยอมให้ฟามัชชินีช่วยยืดแขนจนสุด ดี ฟามัชชินีตอบสั้นๆ และเก็บอุปกรณ์ลง อุศริสาหันหน้าหนีไปทางหน้าต่างมองแสงอาทิตย์อ่อนๆที่ลอดผ่านม่านเข้ามานี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่อำนาจที่เธอมีไม่สามารถใช้กับใครได้ผลฟามัชชินีไม่เคยก้มหัวให้เธอไม่ได้เกรงกลัวฐานะของเธอ แต่กลับมองทะลุเปลือกนอกที่หยิ่งผยองของเธอเข้าไปถึงแก่นแท้ที่สับสนและหวาดกลัว ฉันเกลียด ฉันเกลียดที่เธอเห็นด้านนี้ของฉันแต่ทำไม ทำไมฉันถึงสบายใจที่มีเธออยู่ข้างๆมากกว่าตอนที่พ่ออยู่ข้างฉันด้วยซ้ำ ฟามัชชินีได้กลายเป็นคนที่เห็นตัวตนจริงของอุศริสา และด้วยความเข้าใจนี้เองที่ทำให้อีกฝ่ายมีอิทธิพลต่อหัวใจของอุศริสามากขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ข่าวลือเกี่ยวกับอุบัติเหตุของลูกสาวตระกูลวรินทรากุล แพร่สะพัดไปทั่วสถาบันสตรีสเตลาราริส พ่อของอุศริสาจัดการปกปิด เรื่องการถูกทำร้าย โดยอ้างว่าเป็นการประสบอุบัติเหตุ รถคว่ำอย่างรุนแรงทำให้ลูกสาว และเพื่อนที่โดยสารไปด้วยบาดเจ็บหนัก และต้องพักรักษาตัว กิติยาเดินทางมาเยี่ยมพร้อมกับช่อดอกไม้สีขาวสวยงามเธอ พยายามพูดคุยด้วยความห่วงใย แต่สายตาของเธอกลับจับจ้องไปที่ความใกล้ชิดที่แปลกประหลาดระหว่างทั้งสองคน พวกเธอ โอเคกันจริงๆใช่ไหม กิติยาถามอย่างไม่แน่ใจเมื่อเห็นอุศริสาที่ใช้ผ้าคลุมไหล่ของฟามัชชินี อุศริสาใช้สายตาเย็นชาติอบกลับ ไม่เห็นต้องกังวลเลยกิติยาฉันบาดเจ็บก็จริง แต่สมองยังใช้ได้อยู่ ก่อนจะหันไปพูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งกระด้างกับเพื่อนอีกคนที่ทำท่าทางดูถูกฟามัชชินี ส่วนเธอ ไปไกลๆเลยฉันรำคาญเสียงซุบซิบของพวกเธอ เพื่อนคนนั้นถึงกับสะดุ้ง และรีบเดินออกจากห้องไปทันทีทิ้งให้กิติยาต้องมองภาพนั้นด้วยความประหลาดใจ อุศริสากำลังปกป้องฟามัชชินีอย่างออกนอกหน้า ตารางอ่านหนังสือของอุศริสาแน่นเอียด ก่อนวันสอบเพียงไม่กี่สัปดาห์โต๊ะเล็กๆในห้องพักฟื้นกลาย เป็นสมรภูมิแห่งความรู้ มีเพียงฟามัชชินีเท่านั้นที่อุศริสายอมให้เข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเธอ เพื่อทำหน้าที่เป็นครูสอนพิเศษ ตรงนี้มันคือแรงตึงผิวไม่ใช่แรงเสียดทาน ฟามัชชินีพูดเสียงเบาขณะใช้ปากกาเน้นข้อความชี้ไปที่สมุดของอุศริสา อุศริสาโน้มตัวเข้ามาใกล้ เพื่อมองโจทย์ใบหน้าของทั้งสองคน อยู่ห่างกันไม่ถึงคืบอุณหภูมิ ในห้องที่ปกติอยู่แล้วกลับสูงขึ้นอย่างประหลาดอุศริสาได้กลิ่นหอมสะอาดจากแชมพูของฟามัชชินี และความรู้สึกตื่นเต้นที่เกิดขึ้นทำให้เธอต้องเม้มปาก ไหล่ของทั้งสองแตะกัน โดยไม่ตั้งใจฟามัชชินีชะงักไปเล็กน้อย แต่ยังคงรักษาท่าทีที่มั่นคงไว้ เธอเป็นอะไร อุศริสาถามด้วยน้ำเสียงกวนๆ เพื่อทำลายความตึงเครียด แค่นี้ก็ใจเต้นแล้วเหรอ เปล่า ฟามัชชินีตอบอย่างเรียบง่าย และนั่นยิ่งทำให้อุศริสาหงุดหงิด ทำไมยายนี่ถึงดูไม่หวั่นไหวอะไรเลยวะ ทำไมเธอถึงได้เก่งเรื่องที่น่าเบื่อขนาดนี้ อุศริสาเปลี่ยนเรื่องพยายามใช้คำพูดเสียดสี สมองเธอนี่คงทำมาจากหินแกรนิตสินะถึงได้จำสูตรบ้าบอพวกนี้ได้หมด ฟามัชชินีวางปากกาลงเธอเงยหน้าขึ้นสบตาอุศริสาอย่างไม่เกรงกลัว อย่างน้อยมันก็แข็งแรงพอที่จะไม่โดนอะไรทำลายง่ายๆเหมือนใจเธอ คำพูดนั้นเสียดแทงอุศริสาจนต้องเบือนหน้าหนีเธอรู้ว่าฟามัชชินีกำลังพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นฟามัชชินีไม่ได้แค่สอนหนังสือแต่กำลังสอนให้เธอเผชิญหน้ากับความจริง ความอ่อนแอในยามค่ำคืน กลางดึกคืนหนึ่งอุศริสาสะดุ้งตื่นด้วยเสียงกรีดร้องที่แทบจะถูกกลืนลงคอภาพซ้ำของการถูกทำร้ายภาพความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เธอไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยมันย้อนกลับมาหลอกหลอนจนเธอหายใจติดขัดเหงื่อท่วมตัวราวกับเพิ่งวิ่งมาราธอน ติดติดติดเสียงเครื่องวัดชีพจรดังเร็วขึ้นอย่างน่าใจหาย ฟามัชชินีที่นอนหลับอยู่บนเก้าอี้ข้างเตียงรีบลุกขึ้นมาทันที เธอเห็นสีหน้าซีดเผือดและดวงตาที่เบิกกว้างของอุศริสา ฟามัชชินีไม่ถามอะไรเธอค่อยๆยื่นมือออกไปจับมือที่สั่นเทาของอุศริสาไว้แน่นความเย็นของมืออุศริสาตัดกับความอุ่นของฝ่ามือฟามัชชินี ไม่มีใครทำอะไรเธอได้แล้วฟามัชชินีพูดด้วยเสียงกระซิบที่หนักแน่นและปลอบโยนฉันอยู่ตรงนี้พวกเขาไปหมดแล้ว น้ำตาที่อุศริสาพยายามกลั้นเอาไว้มานานสองเดือนสุดท้ายก็ไหลออกมาอย่างไม่อาจควบคุมได้เธอดึงฟามัชชินีเข้ามากอดอย่างแรงซบหน้าลงบนไหล่ของอีกฝ่ายอย่างยอมจำนนการกอดในครั้งนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นจากความปรารถนาแต่จากความหวาดกลัวอย่างที่สุด ฟามัชชินีไม่ปฏิเสธเธอตบหลังอุศริสาเบาๆราวกับกำลังปลอบโยนเด็กน้อยที่เพิ่งเจอฝันร้ายอุศริสาอดเธอแน่นขึ้นไปอีกราวกับฟามัชชินีคือหลักยึดเดียวในโลกที่พังทลายของเธอ นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันคืออุศริสา ฉันไม่ควรต้องพึ่งใคร อุศริสาคิดอย่างเจ็บปวดแต่ร่างกายของเธอกลับตอบสนองตรงกันข้ามกับความคิดอย่างสิ้นเชิง สองเดือนเต็มในห้องพักฟื้นสิ้นสุดลงก่อนวันสอบเข้ามหาวิทยาลัยเพียงห้าวันการกลับโรงเรียนของอุศริสา จึงเป็นที่จับตามองยิ่งกว่าการปรากฏตัวของดาราฮอลลีวูด เช้าวันนั้นอุศริสาเดินเข้ามาในสถาบันสตรีสเตลาราริสพร้อมกับฟามัชชินีทั้งสองคนเดินเคียงข้างกันอย่างเงียบๆไม่มีใครพูดอะไรแต่มันเพียงพอแล้วที่จะทำให้ทุกคนรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบรรยากาศของความตึงเครียดที่เคยมีอยู่กลับกลายเป็นความเงียบงันที่น่าอึดอัด ในช่วงพักกลางวันโรงอาหารที่เต็มไปด้วยนักเรียนในชุดเครื่องแบบถูกปกคลุมด้วยเสียงจอแจ และเสียงกระทบกันของช้อนส้อมฟามัชชินี เดินไปที่มุมประจำของเธอ พร้อมกับถาดอาหารที่ดูเรียบง่าย แต่ก่อนที่เธอจะได้นั่งลงก็มีร่างสูงโปร่งเดินเข้ามา และทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม อุศริสาถือถาดอาหารของเธอที่ดูหรูหรากว่าใครๆ นั่งลงตรงหน้าฟามัชชินีอย่างจงใจ เสียงจอแจบข้างเงียบลงไปในทันทีทุกสายตาจับจ้องมาที่โต๊ะของพวกเธออย่างไม่เชื่อสายตานี่ คือฉากที่ไม่มีใครเคยจินตนาการถึงจอมวายร้ายของโรงเรียนกำลังนั่งกินข้าวกลางวันกับเด็กทุนที่เป็นเหยื่อของเธอ มองอะไรกัน อุศริสากล่าวด้วยน้ำเสียงที่แข็งกระด้าง และสายตาที่เย็นชาเธอใช้สายตากวาดไปทั่วโรงอาหารด้วยความเย่อหยิ่งฉันจะนั่งกับใครมันเป็นเรื่องของฉันพวกเธอไปกินข้าวของตัวเองซะ คำพูดของอุศริสาเปรียบเสมือนคำประกาศสิทธิ์ทุกคนรีบก้มหน้าลงกินอาหารของตัวเองอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังคงแอบมองอยู่เป็นระยะ ฟามัชชินีเงยหน้าขึ้นมองอุศริสาด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้นเธอเข้าใจดีว่าการกระทำนี้ของอุศริสาไม่ใช่แค่การทำลายกฎสังคมของสเตนลาริส แต่เป็นการเสี่ยงต่อชื่อเสียง และอำนาจของตัวเองเพื่อปกป้องเธอจากการถูกซุบซิบ ไม่กลัวใครจะเอาไปพูดเหรอ ฟามัชชินีถามเสียงเบา อุศริสาตักข้าวเข้าปากอย่างไม่ใส่ใจพูดอะไร พูดว่าฉันนั่งกินข้าวกับครูสอนพิเศษที่เก่งที่สุดของฉันเหรอ พูดไปสิ คำว่าครูสอนพิเศษเป็นเพียงข้ออ้างที่ฟังดูห่างไกลจากความจริงอุศริสากำลังใช้สถานะของตัวเองเป็นโล่ป้องกันให้กับฟามัชชินีอย่างชัดเจนการกระทำที่ไม่คาดคิดนี้ ทำให้ฟามัชชินีรู้สึกถึงความผูกพันที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างประหลาด หลังเลิกเรียนอุศริสาถูกบิดาเรียกตัวเข้าไปในห้องทำงานที่คฤหาสน์วรินทรากุลบรรยากาศภายในห้องเต็มไปด้วยความสงบ แต่ก็มีกลิ่นอายของอำนาจที่มองไม่เห็นปกคลุมอยู่ นายวรินทรากุลนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวใหญ่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่แววตาของเขายังคงเฉียบคมและเด็ดขาด คนที่ทำร้ายลูกพ่อจัดการเรียบร้อยแล้ว นายวรินทรากุลพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ พวกเขาจะไม่มีโอกาสได้สร้างปัญหาอีก อุศริสานิ่งเงียบเธอไม่ได้รู้สึกโล่งใจเท่าที่ควร เพราะบาดแผลทางใจยังคงอยู่ อุสอ บิดาของเธอเรียกชื่อด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพ่อมองเห็นถึงอันตรายที่เธอต้องเจอในประเทศนี้ พ่อจัดการให้เธอเข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศแล้ว คำพูดของบิดาดังก้องในหูของอุศริสาต่างประเทศ เป็นคำที่เจ็บปวดที่สุดที่เธอเคยได้ยินมันหมายถึงการถูกเนรเทศ การถูกตัดขาดจากทุกอย่างที่เธอรู้จัก และที่สำคัญที่สุด การต้องจากฟามัชชินีไปอย่างไม่มีกำหนด แต่พ่อคะ ฉันสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่นี่ได้ อุศริสาโต้งด้วยน้ำเสียงที่ไม่เคยใช้กับบิดามาก่อน ฉันทำคะแนนได้ดีมาก คะแนนเป็นเรื่องรอง นายวรินทรากุลตอบอย่างเด็ดขาด ความปลอดภัยของทายาทคนเดียวต่างหากที่เป็นเรื่องหลักลูก จะไปเรียนต่อที่ลอนดอน ในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดพ่อได้เตรียมทุกอย่างไว้แล้ว อุศริสากำหมัดแน่นเธอรู้สึกราวกับว่า เธอกำลังถูกมัดมือชก และถูกผลักตกลงไปในเหว โดยที่ไม่มีใครฟังเสียงของเธอ ฉันไม่อยากไป ฉันไม่อยากทิ้งยายเด็กนั่นไป ความคิดนี้เป็นสิ่งที่อุศริสาไม่เคยยอมรับมาก่อนว่า เธอไม่สามารถอยู่ได้ โดยไม่มีฟามัชชินีอยู่ข้างๆ ค่ำคืนนั้น อุศริสานั่งอยู่ริมหน้าต่างห้องนอนมองออกไปนอกท้องฟ้า ที่มืดมิดเธอตัดสินใจโทรหาฟามัชชินี พ่อฉัน อุศริสาเปิดบทสนทนาด้วยน้ำเสียงที่พยายามควบคุมให้เป็นปกติ แต่ก็ยังแฝงไว้ด้วยความสั่นเครือ พ่อฉันส่งฉันไปเรียนต่อเมืองนอก ปลายสายเงียบไปพักใหญ่ มีเพียงเสียงหายใจเบาๆของฟามัชชินี เธอต้องไปลอนดอนใช่ไหม ฟามัชชินีถามกลับด้วยน้ำเสียงที่เรียบจนน่าใจหาย ใช่ อุศริสาตอบเบาๆเธอหวังว่าฟามัชชินีจะถามต่อหวังว่าฟามัชชินีจะพูดอะไรก็ได้ที่ทำให้เธอรู้สึกว่าการจากไปนั้นมีความหมาย อืม ฉันเข้าใจ ฟามัชชินีพูด นี่คือสิ่งที่เธอต้องทำเพื่อครอบครัว คำว่า ฉันเข้าใจ ทำให้หัวใจของอุศริสาจมดิ่งลงเธอ ต้องการการต่อต้านเธอต้องการให้ฟามัชชินีบอกว่า อย่าไป แต่ฟามัชชินีกลับเลือกที่จะยอมรับความจริงอย่างเด็ดเดี่ยว เธอไม่คิดจะพูดอะไรมากกว่านี้เหรอ อุศริสากัดฟันถาม ไม่คิดจะบอกให้ฉันอยู่ต่อเลยเหรอ ทำไมฉันต้องบอกให้เธออยู่ต่อละอุศริสา ฟามัชชินีถามกลับด้วยน้ำเสียงที่แสดงความเจ็บปวดออกมาอย่างชัดเจนที่สุด ตั้งแต่ที่รู้จักกันมา เธอจะอยู่ต่อ เพราะคำพูดของฉันอย่างนั้นเหรอ นี่คืออนาคตของเธอ เธอต้องเลือกเอง ความจริงที่ฟามัชชินีพูดทำให้อุศริสาเจ็บปวดมากกว่าการถูกทำร้ายร่างกายเสีย อีกความสัมพันธ์ที่เพิ่งก่อตัวขึ้นอย่างเปราะบางกำลังถูกฉีกขาด ด้วยความจริงที่โหดร้ายของโลกภายนอกอุศริสาอยากจะโยนโทรศัพท์ทิ้งไปให้พ้นพ้น แต่ก็ทำไม่ได้เธอยังคงถือโทรศัพท์ไว้แนบหูฟังเสียงหายใจของคนที่กำลังจะถูกความจริงที่เธอต้องแบกรับพรากไปจากชีวิต และเงาของการพลัดพรากก็ทอดลงปกคลุมหัวใจของทั้งสองคนในที่สุด โปรดติดตามตอนต่อไป